เฮียนกับสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ที่วิเคราะห์ก่อน Game แล้วกันนะครับ วิเคราะห์ก่อน Game นะ สามทุ่มยี่สิบสี่นาทีนะครับ มืดๆดึกๆหน่อยแล้วกันนะครับ เรามาที่บุนเดสลีกาแล้วกันนะครับ ให้ยันมาดูที่บุนเดสลีกาคู่นี้มันดุเดือดแน่นอนนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะ เรามาดูบุนเดสลีกานะครับ ขอดูที่โคโลนบาเยิร์นนะ ขอดูบาเยิร์นบาเยิร์นนะครับ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ แต้มห่างกันเท่าไหร่นะครับ แต้มห่างกันนะครับเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบกับ กลับกลับกลับ เท่าไหร่วะล่ะเอาเริ่มเลยบัดทีนี้ ดอร์ทมุนด์เจ็ดสิบนะครับ นัดสุดท้ายเลยครับ พรุ่งนี้นะครับ นัดสุดท้ายแน่นอนนะครับสำหรับ บุนเดสลีกานะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็บาเยิร์นนะบาเยิร์นมีหกสิบแปดคะแนนนะครับ ห่างกันอยู่สองแต้มนะครับสองคะแนนนะ ถ้าดอร์ทมุนด์พรุ่งนี้นะครับพลิกแพ้นะครับ แพ้ไหมนะครับศูนย์ห้าไปนะครับ หรือว่าบาเยิร์นชนะนะครับ บาเยิร์นจะขึ้น ได้แชมป์ไปเลยนะครับสำหรับคืนนี้นะคู่นี้พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับ วิเคราะห์คู่นี้ก่อนเลยนะครับ คู่มันๆนะครับ คู่นี้แน่นอนนะครับ ส่วนบาเยิร์นนะครับ บาเยิร์นมาเต็มแน่นอนนะครับ มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เลวานดอฟกี้หน้าลอยไปเลยนะครับ มุลเลอร์นะครับ หน้าต่ำนะครับ นาบี้นะครับ ปีกนะฮะ ปีกซ้าย มูเซล่านะครับ ปีกขวาวัดว่ะส่วนกลางนะครับจะเป็นโลกรา ติโลโซนะครับ ส่วนโคโรนนะครับ โคโรนนี่จะมาในระบบนะครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ หน้าคู่ไปเลยนะครับ โอ้โห ระบบนี้ก็เละนะครับ เจอบาเยิร์นเละแน่นอนนะครับ หน้าคู่จะเป็นอูสนะครับ กับโมเดสนะครับ โมเดส คูก้านะครับ คูต้านะครับ จะอยู่ จะอยู่กลางสูงนะครับ กลางสูงนะ ใครจะอยู่ปีกนะครับ ปีกซ้าย ยูนิซิตนะครับ ยูนิซิตจะอยู่ปีกขวานะครับ โอ้ แบ็คขวาออกมาขวานะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับคู่นี้นะห้านัดหลังสุดนะ บาเยิร์นไม่เคยแพ้ครับ ชนะห้านัดเลยนะครับห้านัดรวดเลยบาเยิร์นชนะ วันที่ยี่สิบสองนะเดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ สามสองก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ในบ้านนะครับ ในบ้านบาเยิร์นนะครับ ชนะไปที่สามประตูต่อสองนะครับ บ้านโคโลน โคโลนชนะ สามประตูต่อสองเฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย บ้านโคโลน แล้วนัดนี้นะครับ นัดพรุ่งนี้นะครับ บาเยิร์นเยือนไปเจอโคโลนในบ้านด้วยนะครับ เจอแพะไปนะครับ จะเป็นยังไงนะ สำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับคู่นี้พรุ่งนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ มันแน่นอนนะครับ บาเยิร์นก็ต้องการชนะนะครับ ดอร์ทมุนด์ก็ต้องการนะครับ ต้องการชนะนะครับ ไม่ได้ช่วยมานานแล้วนะครับ หลายสิบปีแล้วครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะ ถ้าดอร์ทมุนด์แป๊กนะครับ แล้ว บาเยิร์นชนะ บาเยิร์นจะได้ขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับ และได้ถ้วยไปเลย ถ้าดอร์ทมุนด์เสมอ แล้วบาเยิร์นชนะ ลูกได้เสีย ลูกได้เสียก็ยังเป็นของบาเยิร์นนะครับบาเยิร์นก็ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะ ลูกลูกได้เสียนะครับบาเยิร์นเยอะมากเลยนะครับห้าสิบสามนะครับดอร์ทมุนด์จะมีสามสิบเก้านะ ถ้าพรุ่งนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะบาเยิร์นเสมอ จะมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับได้หนึ่งแต้มนะครับจะเป็นเจ็ดสิบเอ็ด แล้วถ้าเป็นดอร์ทมุนด์ชนะนะครับบาเยิร์นชนะนะบาเยิร์นจะมีเจ็ดสิบเอ็ดแต่ว่าลูกได้เสียเยอะกว่า ถ้วยก็จะกลายเป็นของบาเยิร์นมิวนิกนะสำหรับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมให้บาเยิร์นแน่นอนนะครับยันให้นะครับให้ไปเลยครับการันตีไปเลยครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะใสๆแน่นอนนะครับต่อมาลูกครึ่งขนาดนี้นะ ชนะใสๆสามลูกขึ้นแน่นอนนะครับสามลูก up นะครับสกอร์สูงไม่ต้องกลัวครับกดกันไม่อยู่แน่นอนสำหรับพรุ่งนี้นะนัดสุดท้ายนะครับบาเยิร์นมิวนิก ไปพบโคโลญจน์ในบ้านนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับมันดึกแล้วเนาะสามทุ่มยี่สิบแปดนาทีละ สำหรับตอนนี้ยันไปก่อนนะครับสวัสดีด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวิเคราะห์ก่อน Game นะครับ ช่องนี้ดีแน่นอน สวัสดีครับ